จบวิดีโอนี้ผมจะทำให้คุณตัดสินใจลงทุนกับธุรกิจ 5 ดาวครับ ผมคิดอยู่นานมากครับว่าจะเล่าให้ฟังยังไงดี แต่ผมว่าเล่าให้คุณฟังตรงๆ ดีที่สุดแล้วครับ เอาอันที่ผมฟังแล้วเซอร์ไพรส์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ คือธุรกิจ 5 ดาว มีแฟรนไชส์ในเครือถึง 6 แบรนด์ด้วยกันครับ คือไก่ 5 ดาวไฮพอร์คเป็ดเจ้าสัว ข้าวมันไก่ไห่หนาน กระทะเหล็ก และ Star coffee แล้วพอคุณสนใจจะร่วมธุรกิจ เขา service เรื่องทำเลให้คุณเลยทันที เพราะว่าเขามีข้อมูลจากทำเลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Makro Lotus ที่เขาเป็นพันธมิตรอยู่แล้ว ให้คุณได้พิจารณา แถมยังช่วยดีลเรื่องค่าเช่า ให้คุณได้ rate ที่ดีกว่าอีกด้วย เอาแค่นี้ก่อน คุณว่ามีธุรกิจไหนที่ทำได้ขนาดนี้บ้าง ทีนี้ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์อาหารส่วนใหญ่ ช่วงแรก ๆ ก็ดูหวือหวา แต่สุดท้ายก็เจ๊ง เพราะไม่มีระบบจัดการที่ดีพอ แต่กับธุรกิจ 5 ดาว เขาจะวางระบบให้คุณเป็นอย่างดี รวมถึงยังมีการ support ให้แบบ Lifetime ถ้าคุณเริ่มสนใจแล้ว นี่คือ 3 คำถามที่คนทำธุรกิจแฟรนไชส์อยากรู้มากที่สุด คำถามแรก แพงไหม ไม่แพง ธุรกิจ 5 ดาว คือแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุด ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้เข้าใจเองในข้อถัดไปครับ คำถามที่ 2 ทำง่ายไหม ง่ายครับ เพราะทีมของธุรกิจ 5 ดาวจะมาคอยช่วยคุณในทุกๆด้าน ตั้งแต่ train พนักงานจัดส่งวัตถุดิบ จนถึงเปิดร้านและขายได้จริง คุณไม่ต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารเลยก็ทำได้ครับ ง่ายครับ เพราะไม่ต้องทำการตลาดเอง ธุรกิจ 5 ดาวช่วยโปรโมทด้วยการทำแคมเปญการตลาด พร้อมจัดโปรโมชั่นให้ทุกเดือน แถมยังดีลกับช่องทาง Delivery ทำให้คุณเสียค่า GP น้อยกว่าทำเอง ง่ายครับ และง่ายนี้คุณต้องชอบแน่ๆ นั่นคือขายง่ายครับ ทุกเมนูของแฟรนไชส์ในธุรกิจ 5 ดาว คือเมนูที่สามารถกินได้ทุกวัน พอคุณกินได้ทุกวัน นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถขายได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าคุณอยากจะขายอะไร ไก่ย่าง หมูทอด เป็ดย่าง ข้าวมันไก่ อาหารตามสั่ง หรือคุณอยากจะเปิดคาเฟ่ และคำถามสุดท้ายที่คนอยากจะรู้มากที่สุดคือ กำไรเป็นยังไง ต้องบอกว่าคำถามข้อนี้ตอบยากมากครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งแบรนด์ที่คุณเลือกเปิด ทำเลที่คุณเลือกทำ รวมถึงการบริหารทีมงานของคุณเองด้วย แต่ข้อนี้ไม่ต้องกังวลครับ เพราะธุรกิจ 5 ดาวจะประเมินแผนการลงทุน และผลกำไรเป็นเคสเคส ให้คุณได้ตัดสินใจก่อนลงทุนอยู่แล้ว โอเค หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขอสรุปเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจอาหารที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ธุรกิจ 5 ดาว คือคำตอบนั้นครับ และในฐานะเจ้าของธุรกิจ คุณมีหน้าที่แค่คอยบริหารคน ดูภาพรวม และปล่อยให้ธุรกิจรันไปด้วยตัวของมันเอง ถ้าคุณพร้อม และอยากให้ธุรกิจ 5 ดาวช่วยวางแผนการลงทุนให้ ก็มาเริ่มต้นคุยกันครับ